มาท่านผู้ชมวันนี้ พามาดูวิธีใส่ ก๊อกน้ำ รุ่นโค้งสี่สิบห้าองศา อันนี้คือก๊อกเดิมเขานะเราไม่เปลี่ยน พอใช้ได้อยู่ เราจะใส่ผ้านี้ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นน็อตยึดตัวล่าง ก๊อกรุ่นไหนก็ไม่รู้ท่านผู้ชมไม่เคยเจอเลยก๊อกแบบนี้ อ้าวมีน้ำได้ไงวะ ไม่ต่อสายเข้าเลย
ผม ลองไว้ตอนนั้นนะ
เนี่ย มา ทีนี้ก็ต่อสายเข้า นี่สายน้ำดีสแตนเลส ยาว สิบแปดนิ้ว นี่ อันนี้ก็ให้ผู้ชมก็ลงมาดูข้างล่าง
น้ำเบามากเลย
มา นี่ใส่ตัวล่าง ทีนี้มันไม่ต้องใส่โปรเกนนะท่านผู้ชมเนี่ยมันมีโปรเกนในตัว รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีมีในตัวเลยนะไม่ต้องไปซื้อเราไม่ต้องมาซื้อแยก มันมีในตัวสายน้ำดีเลยดีมากๆเลย นี่ ทีนี้ จบวิธีใส่ก๊อกน้ำและใส่น้ำดีอ่างล้างหน้านะเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับมีคลิปหน้ามีมาฝากอีกเยอะแยะมากมายหลายอย่างครับคอยดูนะครับคอยติดตามชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ อันนี้ก็จะเก็บงานนะท่านผู้ชม ยาแนวปูนขาวไป แล้วก็จะเช็ด